เราดึงตึงไปแล้วมันหย่อนให้ดึงใหม่เวลาดึงตึงให้ใช้มือดึงแบบนี้ แล้วรีด ขึ้นมาแล้วนวดจุดที่หนึ่งจุดที่สอง จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สาม แล้วรีดค่ะรีดใช้ส้นมือรีดจุดที่หนึ่ง จำไว้ว่ารีดสองจุดเวลาเรานวดเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ เวลารีดมือนี้มือนี้ ส้นมือส้นมือค่ะส้นเอาส้นมือลง แล้วส่วนมือนี้ตามเนี่ยใช้ปลายค่ะปลาย ดูมือครูนะ ครูวางมือแบบนี้ แล้วครูก็ใช้มือปลายนิ้วเห็นไหมคะรีด ใช้ปลายนิ้วรีดใช้ส้นมือค่ะกระดกมือขึ้นเวลารีดเนี่ยกระดกมือขึ้นมือต้องอ่อนนิดนึงอ่อนเพื่ออะไรเพื่อให้ส้นมือโดนแล้วก็จุดที่สองคางไปที่ติ่งหู อ่ะลองรีด อ่ะรีดเลยค่ะ กระดกมือขึ้นมือพีผิดค่ะผิด ตรงนี้ส้นมือตรงนี้ปลายมือค่ะปลายนิ้วค่ะเอาใหม่รีด ส้นมือลงก่อน ปลายนิ้วลงมือที่ตามปลายนิ้วนั่นแหละปลายนิ้วแต่ต้องลงน้ำหนัก ปลายนิ้วแต่ใช้น้ำหนักค่ะ ตอนที่วางมือต้องวางให้ถูกวางแบบนี้ เห็นไหมมันจะอยู่ตรงส้นมือเราพอดีลองวาง ไม่ นี่นี่แบบนี้นี่เวลาทำทำแบบนี้มือตรงนี้ต้องกระดกขึ้นแล้วใช้ตรงนี้ลง ตรงนี้ลงเห็นไหมมือตรงนี้กระดกแล้วตรงนี้ลงมันจะโดนส่วนนี้ค่ะส่วนนี้ อ่ะ รีดรีดแล้วรีด อืมนั่นแหละ นั่นแหละถูกต้องท่านี้คือท่าที่ถูกต้อง นะคะเดี๋ยวกลับไปดูย้อนในคลิปสอน ท่ารีดจะใช้ส้นมือแรกใช้ส้นมือมือที่สองใช้ปลายนิ้วมือค่ะปลายนิ้วมือคือตรงส่วนนี้ปลายนิ้วค่ะ